สวัสดีครับผมลีซอร์นะครับอยู่กับท็อปซ่าวาทิตสิริคุตพันธ์ในรายการ
สวัสดีครับ
Lomball Reaction
ยอดเยี่ยมครับ
นะครับผมวันนี้เราจะมาดูลูกยิงเกมคลาสสิกลูกกระชากอะไรเล่าคริสเตียโนโรนัลโดไงเขาเพิ่งยิงประตูครบ100ลูก
โอ้ ย อ๋อแล้วอันนี้คืออะไร
อันนี้คือแมนยู
เป็นแมตช์อะไร
ใช่ตั้งแต่แรกๆ
แมตช์เดบิวต์เราสมองเราอะเราวนไปคลาสสิกอะไรก็ไม่รู้ เรามั่วไปหมดเลย
กูจำไม่ได้เอาจริงแล้วกูจำไม่ได้
ตอนแรกตอนซ้อมโอ้โหโป๊ะปะโอ้โห
เอาเข้าเรื่องดีกว่า
แมตช์เดบิวต์ของโรนัลโดสมัยตั้งแต่แมนยู
ครับผม
โอ้โหกี่ปีแล้วปีนี้2020
4,000 กว่าปีอะ
เฮ้ย 17 ปีแล้วเหรอ
นานแล้วโอ้โหผมก็ 10ปีแล้วเนี่ยผมอยู่แมนยูอะ
นานมากนะ <laughs> อยู่แมนยูกี่ปีแล้ว
10 ปีแล้ว
โอเคโอเค
ครับผม
เดี๋ยววันนี้มีมาให้ดูกันใครที่เข้ามาดูแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วย
ครับ ครับผม
นะฮะไม่ให้เสียเวลาไปลุยกันเลยฮะโรนัลโด
ไป ยัปโป
สมัยก่อนต้องเป็นนี่ไอ้หย่อยๆอ่ะ
ผมยิกิกนี่ครับหมายเลข7หมายเลข7ตำนานหมายเลข7คนต่อมานี่
นี่
ข้างหน้าจะเป็นไฮไลท์นิดนึงสีทอง
ตอนนั้นนี่คนแม่งด่าเลยนะ
ใช่ผมหยิกหน้าสิว
คือแบบอารมณ์แบบ
บุรี
ไม่น่าเก่งอะ
ใช่ใช่คือไม่มันเก่งแต่มันเหมือนคนเล่นบอลไม่เป็นอ่ะเลี้ยงอย่างเดียว
โชว์
ไม่ใช่เล่นบอลไม่เป็น
แต่มันลีลาแบบเนี่ย แล้วคือเขาเรียกว่าอะไรนะมันไม่ได้ประโยชน์ เล่นไม่ได้ประโยชน์
skill เยอะไปน้อยไปน้อย
ไอ้เหี้ยแล้วไปยืนฝั่งซิแวสไอ้เหี้ย
<laughs>
เนี่ยแล้วก็ ตอนนั้นอะลูกสับนี่คือ
โคตร
ที่สุดนะมันอะ
ถือว่าเอาจริงๆผมว่ามันเก่งนะตอนนั้นอะคือมันเลี้ยงมันรู้จังหวะว่ามันต้องใช้ท่าไหนแต่ว่าบางทีอะมันเลี้ยงเยอะไปหน่อยไง
แล้วก็พยายามโชว์ไงพยายามโชว์ศักยภาพ
ใช่เล่นตัวเองเยอะไปหน่อย จะบอกเขาไม่เก่งก็ไม่ใช่เรื่อง
เรียกจุดโทษเรียกจุด
โอ้โห
เนี่ย คือมันเหมือนเอาจริงมันเหมือนลกลักไปหมดเลยนะ
ใช่แต่ว่าข้อดีคืออย่างเงี้ย โดนเตะโดนทำลายจังหวะอะไรเงี้ย
ไม่รู้
ก็จะได้โอกาสได้ฟรีคิกได้จุดโทษอะไรเงี้ย แล้วก็การกินตัวหนึ่งต่อหนึ่งเอาชนะคู่ต่อสู้ริมเส้นอะไรเงี้ยไปโยนไปเปิดก็ถือว่าดีนะพูดถึงก็ไม่ได้แย่หรอกแต่แค่จังหวะมันเยอะไปเท่านั้นเอง
คือไอ้วันเดบิวต์เนี่ยอาจจะยังไม่โดนเท่าไหร่นะแต่พอหลังจากนั้นพอเริ่มมีโอกาสเรื่อยๆโอ้โหแม่งเขาบอกอะไรนะสับอยู่กับที่
ครับ เล่นคนเดียวเลย นี่จะลอยออกมาด่า
ใช่ไหม
ใช่ ไม่ส่งบอลสักทีอะไรเงี้ย แต่เราก็ต้องยอมรับว่ามันก็เด็กนะมันก็เล่นตามสไตล์บอลเด็ก
เท่าไหร่อ่ะ 20ใช่ไหม
10 กว่าเอง
เรา18แล้วโอ้โห
ตอนจากสปอร์ติ้งลิสบอนมาก็เท่าไหร่18 17เอง
มันก็เลี้ยงจริงนะคือ เนี่ย ถ้าทุกคนได้ดูเนี่ยโอ้สมัยแรกๆของโรนัลโดเนี่ย
ครับ
เขาถึงบอกอะไรนะประสบการณ์นะ
ใช่
มีทักษะหมดทุกอย่างแต่ใช้ยังใช้ไม่ค่อยเป็น
ใช่ครับใช้ยังไม่ถูกจังหวะใช่ แต่มันก็ไม่ได้แย่นะเว้ยพี่เอาจริงๆถ้ามองจากเกมที่สมมติว่าอย่างเราเป็นนักบอลอย่างเงี้ย
สมัย ครับ
มันยังมีประโยชน์หลายอย่างเช่นเรียกฟาวล์ได้เรียกจุดโทษได้แล้วก็ ทำลายเกมรับของคู่ต่อสู้ได้ในการทำลายโซนคู่ต่อสู้มีโซนเนี่ยปกติเราจะจ่ายบอลทำชิ่งอะไรเข้าไปเนี่ยแต่นี่คือเลี้ยงกินเข้าไปเลย
อ่า อ่า ครับ อ่า
อะไรเงี้ยมันก็ทำลายจังหวะได้ก็ถือว่าโอเคแหละแต่ว่ามันเยอะไปหน่อยท่านเอง
ยังดีซอร์เนี่ยรุ่นเนี่ยตอนนี้ 30 กลางยังสับอยู่เหรอ
เป็นเหมือนกัน ไม่ผมสมัยก่อนนะ
ล่ะ
สมัยก่อนเป็นอย่างนี้เหมือนกันเลี้ยงกระจายเลย
แล้วเดี๋ยวนี้ผมไม่เห็นคุณสับไม่เห็นคุณเลี้ยงไม่เห็นคุณอะไรไม่ได้แล้วมันแก่สภาพ
จะเลี้ยงให้เหนื่อยทำเหี้ยอะไรอ่ะ ใช่ก็ต้องรู้ตัวเอง
ถ้าคน เด็กคงเอาจริงก็
คือเล่นเล่นเป็นแล้วไง
ไม่ทันเด็ก
เล่นเป็นแล้วคือให้แล้วก็ไปเอา
แต่ฟรีคิกลูกโอ้โหตอน pre-season ชอบ
มัน ธรรมดามันไม่มีปัญหา
ยิงดี ยิงเสร็จกรรมการแม่งยืนอย่างนี้แหละไอ้เหี้ยฟิลโก ฟิชูฟิชูมึงก้มหน้ามึงมองบอลดิ
มึงบูลลี่ใช่ป่ะไอสัตว์
มึงมองบอลดิกูสอนมากี่คนแล้ว
มึงยิงแม่แป้งอย่าพูด
ไอ้เหี้ยเอาเข้าเอาเป็นประตูพอ
ไอ้เหี้ย โธ่
นะนี่ก็เป็นแมตช์เดบิวต์ของโรนัลโด
ใช่ครับ
ก็เหมือนเป็นการฉลอง100ประตูของโปรตุเกสด้วย
จริงๆแล้ว101แล้วนะ
101 ละ 101 ละนะฮะก็วันนี้ก็เลยเอาเรื่องโรนัลโดมาให้ดูกันนัดแรกกับแมนยูนะฮะ
ยิง 2 ประตูครับผม ครับ ครับผม
ฝากกด subscribe ด้วย Lomball นะฮะของเราแล้วก็เดี๋ยวในช่วงเปิดฤดูกาลอย่างที่รู้กันก็จะมีไฮไลท์มาให้ได้ติดตามกันด้วย
ครับผม ได้ดูแน่นอน
นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้มีเรื่องมาบอกแฟนๆของ
ยังไงกัน
Lomball นะฮะตอนนี้เนี่ย Lomball ของเราเนี่ยนะ
ครับ
ร่วมมือกับ Online Station
แล้วก็
True
yes
คือเราได้ลิขสิทธิ์ที่ถูกต้องจากพรีเมียร์ลีกบอลกลับมาเตะเราจะมีไฮไลท์ให้ดูกัน
ลิขสิทธิ์ ครับผม ครับผม ถูกต้อง
และที่สำคัญคือเราจะทำคอนเทนต์ของพรีเมียร์ลีกลูกยงลูกยิงลูกเซฟใช่ไหม
ใช่ลูกเซฟลูกเข้าประตูตัวเองลูกอะไรต่างๆที่มันเคยเกิดขึ้นในพรีเมียร์ลีกตั้งแต่ในปัจจุบันและแม้กระทั่งในอดีตด้วยที่ผ่านมา
ครับ ทุกสัปดาห์คุณผู้ชม
ครับ
ฝากติดตามไว้ด้วย Lomball นะฮะ subscribe กันไว้ด้วย
ครับ
subscribe เสร็จต้องกดกระดิ่งไว้ด้วย
กดกระดิ่งใช่เพื่อว่าแจ้งเตือนครับแล้วก็อย่าลืมนะครับของเราเนี่ยถูกลิขสิทธิ์ถูกต้องทุกอย่าง
มันจะเตือน แน่นอนนะฮะสวัสดีครับ
ครับผม